สวัสดีครับสำหรับคนที่ อยากจะลองเล่น future นะครับ จริงๆมันมี ของค่ายอื่นด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ผมไม่พูดถึงนะครับ ผมจะมาพูดถึง ของ Binance ก็แล้วกันนะครับ ก็ของ Binance นี่ต้องเข้าไปที่ testnet นะครับ แล้วก็ .binance นะครับ future ไม่มี s นะครับ แล้วก็ .com ครับ นี่ว่าโป๊ะ แล้วเราก็เข้าไปที่อีเมลของเรา ไม่ใช่อีเมลของคนอื่นนะครับ ต้องอีเมลของเราเท่านั้นนะครับ พูดรู้เรื่องไหมครับเนี่ย ถ้าพูดไม่รู้เรื่องก็อย่ามาพูดกันเลยนะครับ เสียเวลาเปล่าเลยครับ อันนี้เป็นเมลที่ผมตั้งขึ้นมาเพื่อใช้ในการเล่น testnet โดยเฉพาะนะครับ เปิดที่เมลนะครับ Copy ชื่อเมลไว้ โอเค เดี๋ยวพิมพ์เมลก็ได้ ผมนี่เบื่อจริงๆเลย ปกติผมไม่ได้ใช้ Windows นะ ผมใช้ Mac นะ โอเค เข้าไปที่ อันนี้เห็นหน้าจอนะครับ ตอนที่เรายังไม่ได้มี Account เนี่ย เราก็ต้องสมัครใหม่นะครับ อันนี้เขาก็จะมี tutorial สอนเราก่อนที่จะเล่นด้วยนะ อันนี้ post only order ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ข้ามไปก่อนนะครับ สมัครกดไปที่ register นะครับ register เข้าไปเลย แล้วก็มันจะขึ้นมา create free account อย่างเงี้ย แล้วก็ ใส่เมลของเราเลยครับ ใส่เข้าไปเต็มๆเลย แล้ว password นี้ก็ตั้งอะไรก็ได้ อย่างผมนี่ก็ตั้งเป็นอย่างนี้แล้วกัน ไม่บอก <laughs> แล้วก็ต้องติ๊กตรงนี้ด้วยนะ ถ้าไม่ติ๊กก็ ยังไงวะ เอาใหม่ แงะ กวนตีนว่ะ เอางี้แล้วกัน ดู password มันเลย ไม่ตั้งยังไงนะ โอเค อ๋อ มันเป็นภาษาไทยอยู่เว้ย ตั้งอย่างนี้เลยแล้วกัน จริงๆเราจะตั้งยังไงก็ได้นะ เพราะว่า Account เนี้ยใครมาเข้าก็ ช่างมัน ระวังเรื่องอีเมลเนี่ย อย่าให้ใครเห็นก็พอนะครับ แล้วหลังจากนั้นน่ะ มันก็จะมีให้ เลื่อนอย่างนี้ เพื่อให้ ยืนยันว่าเราเป็นคนนะไม่ใช่บอท นะครับ พอ create account เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น Chrome นะครับ มันก็จะถามว่า save password ไว้ใน Chrome ไหม ถ้าเป็น password ของ account จริงไม่ควรนะครับ แต่ถ้าเป็น account ทำเล่นๆอย่างนี้ก็ save ไว้ก็ได้นะ คราวนี้มันก็บอกว่าให้เราไปที่อีเมล มันจะมีเมล verify มานะครับ แล้วก็เข้าไปที่เมล คลิก แล้วก็ verify อีเมล จิ้มไปเลย น้องเอ้ย แค่นี้เราก็เล่นได้แล้วจ้า Account Activate นะครับ ล็อกอินเลย ป้าบ วิธีการใช้ Account เขาเรียก Account Testnet นะครับ Testnet นี่มันจะมีหลายอย่างนะ แต่ว่าเขาจะทำขึ้นมาเพื่อจำลอง โปรแกรมจริงๆ เวลาเราใช้ครั้งแรกเนี่ย เขาก็จะมี วิดีโอมาให้ดู ว่า Binance Future เนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วก็จะมี
With Binance Futures, you can hedge risk and gain more through leverage.
closed caption หรือว่า
In the next few minutes, we will walk you through the latest futures trading interface.
ไอเนี่ย ซับไตเติลนะ บ้านเราเขาเรียกซับไตเติล ใช่ไหม มันจะไม่มีภาษาไทยนะแต่เสือกมีภาษาเวียดนาม
Step 1. Register a free Binance account. Click Open Now to activate your
ถ้ารู้สึกรำคาญเราก็ปิดไปก็ได้นะครับ ทั้ง closed caption ทั้งไอเนี่ย เสียงอะ แล้วก็ตรงนี้ผมดูมาหลายรอบแล้วก็กด start quiz ไปเลยนะครับ quiz เนี่ยเขาจะมีให้ตอบ 12 ข้อนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่าจะตอบผิดนะ เพราะตอบผิดเขาก็ให้ตอบใหม่นะครับ มันเป็นแบบสอบถามที่ทำขึ้นมาเพื่อ จริงๆอ่ะให้เรามีความรู้เกี่ยวกับการ เทรดฟิวเจอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจิ้มไปมั่วๆให้ดูแล้วกันว่า ยังไง โอเค ข้อ7แล้วเนาะ12 ข้อ แต่พวกความรู้พวกนี้ มันจำเป็นมากนะที่เราจะต้องรู้แล้วก็จำไว้นะ เพราะว่า จริงๆผมเห็นคนหมดตัวมาเยอะแล้วนะครับ บ้านเราเนี่ย คนไทยเนี่ย โอ้โหแบบเสียกันเป็นหลายสิบล้านนะครับ3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เท่าที่ผมรู้จักอ่ะ คนที่ผมแบบ ไปดูเขาก็เสียเป็น10 ล้านละ นะ เพราะว่าพวกนี้นี่มัน มันไม่เหมาะกับคนที่แบบว่าเขาแบบ นิสัยคนบ้านเราอะที่แบบทำเหี้ยอะไรไม่จริงจังสักอย่างเลย เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยพอเราตอบผิดใช่ไหมเขาก็ยังมีขึ้นเป็นสีแดง แล้วก็บอกว่าตรงไหนเป็นข้อที่ถูกครับเวลาเราก่อนที่เราจะทำเสร็จเนี่ยก็ต้องดู อ่านแล้วก็จำไว้เพื่อเป็นความรู้นะครับเวลาเราไปเทรดจริงๆมันจะได้บางทีมันมีประโยชน์นะ โอเคแล้วกดเทรดฟิวเจอร์แค่นี้เราก็จะใช้ Account นี้ได้แล้วนะครับนี่ก็เป็นการเปิด Account Future Testnet ของ Binance ที่ว่าเอามาไว้ใช้ในการทดสอบนะครับรายละเอียดก็มีอีกนิดหน่อยก็คือว่า ในวันแรก ที่เราเล่นเนี่ยเขาจะมีเงินมาให้ 100,000 US USDT นะประมาณ มันก็100,000 US ดอลลาร์แหละ เนาะแต่พอจบวันหรือว่าแบบจบช่วงไปแล้วอ่ะเราไม่ได้มีออเดอร์ไม่ได้เปิด position ค้างไว้นะ เขาก็จะ reset จาก100,000เหลือแค่10,000นะครับ โอเค100,000 100,000 USD ดอลลาร์มันก็ประมาณ3 ล้านกว่าบาทโอเค วันนี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเพราะว่า เดี๋ยวจบจากนี้ผมจะไปลองของเจ้าอื่นนะครับแล้วก็จะมาทำให้ดู นะสวัสดีครับ